เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เร้นปรารถนาโดยคุณนักเขียน Zirui ตอนที่ สี่สิบสาม นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ สี่สิบสาม ลู่ชิงรู้ความจริง ในขณะที่ลู่ชิงเหม่อลอยคนที่เฝ้ารอให้ตื่นก็ตื่นขึ้น ลู่ชิง มิงอี้รีบถลาเข้าใกล้แต่ก็ถูกกั้นไว้ด้วยกรงเหล็กหนา บอกข้ามาว่าเจ้าเป็นใคร นี่คือคงเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ข้าจะยอมบอกก็ได้ ข้าคือหลงลู่ชิง อาจารย์ของเจ้า คนที่เจ้าฆ่า ท่านอาจารย์ บอกที่ซ่อนร่างจริงของข้ามา ลู่ชิงเสียงแข็ง ท่านอาจารย์ เป็นท่านจริงหรือไม่ เป็นไปได้อย่างไรกัน อย่าเยินเยอะ ข้ารู้ว่าเจ้ายังเก็บร่างของข้าเอาไว้ มิงอี้ก้มหน้าเงียบไปทำให้ลู่ชิงต้องขยับเข้าไปใกล้ หากเจ้าคือท่านอาจารย์จริงๆ ข้าพร้อมยอมบอก แต่ก่อนที่ข้าจะบอก ข้าอยากถามเรื่องหนึ่ง เจ้าจะถามอะไร จะประวิงเวลาอีกงั้นหรือ ที่แล้วมาข้าคิดว่าเราเข้าใจกันแล้ว แต่สุดท้ายท่านก็หลอกข้างั้นหรือ ข้าหลอกอะไรเจ้า เป็นเจ้าต่างหากที่หมายเอาชีวิตข้าซ้ำสอง แต่ครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมและจะไม่พ่ายให้กับเจ้าอีกแล้ว ข้าไม่เคยคิดเอาชีวิตของท่านเลย น้ำเสียงแผ่วเบาขาดห่วง เจ้าพูดอะไร เป็นเจ้าที่ดึงแก่นพลังวิญญาณของข้าออกมาอย่างทรมานในวันนั้น เจ้าจะบอกว่าเจ้าไม่ได้ทำงั้นหรือ ท่านพูดเรื่องอะไร ข้าไม่มีวันทำร้ายท่านอย่างแน่นอน งั้นเจ้าอธิบายมาว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันนั้นท่านบอกให้ข้าอยู่ที่เชิงเขา ข้าก็ทำตาม แต่มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ข้าอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ จึงรีบตามท่านไป พอไปถึงก็พบกับท่านที่นอนแน่นิ่ง มีคนคนหนึ่งถือลูกแก้วเปล่งแสงสว่าง ข้าเห็นแบบนั้นก็รู้ว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ข้าต่อสู้กับคนคนนั้นแล้ว แต่แล้วจู่ๆลูกแก้วในมือของเขาก็ล่องลอยออกไป และเขาคนนั้นก็รีบหนีหายไปเช่นกัน ข้ารีบกลับมาหาท่านแต่ท่านก็จากข้าไปแล้ว เจ้าไม่เห็นหน้าคนคนนั้นเลยงั้นหรือ เขาใช้ผ้าคลุมอำพรางใบหน้าเอาไว้ แต่ข้าไม่เข้าใจ วรยุทธ์ของเขาเทียบเท่าท่านไม่ได้เลย เหตุใดท่านถึงพ่าย งั้นเจ้าจะบอกว่าเจ้าไม่ได้ฆ่าข้างั้นหรือ ข้าไม่มีวันทำร้ายท่าน ไม่มีวัน และที่ข้าเคยถาม และจะตอบว่าไม่รู้ คือเจ้าไม่รู้จริงๆสินะ ข้าขอโทษที่ช่วยท่านเอาไว้ไม่ได้ ลู่ชิงนิ่งเงียบประมวลคำพูดที่เพิ่งได้รับฟัง หลังจากนั้นจึงตัดสินใจยื่นมือเข้าไปสัมผัสใบหน้าคนเศร้า ร่างกายสั่นเทาไม่เข้มแข็งเหมือนเคย ลู่ชิงเมื่อได้ฟังความจริงก็แทบหมดแรง หากเขาเปิดเผยตัวตั้งแต่แรกเรื่องคงไม่ยืดยาวถึงเพียงนี้ ข้าไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วในร่างนี้ ข้าต้องการร่างจริง ลู่ชิงเอ่ยหมิงอี้ก็พยักหน้า จากนั้นลู่ชิงก็ขอให้จงจื่อเหยียนปล่อยหมิงอี้แต่ก็ยังถูกค้านด้วยความเป็นห่วง เจ้าเชื่อที่เขาพูดงั้นหรือ ข้าไม่มีเวลาแล้ว หากทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายของข้า งั้นข้าจะไปด้วย ไม่ต้องหรอก เจ้าทำมามากพอแล้ว ต่อจากนี้ปล่อยให้โชคชะตากำหนด ลู่ชิงสวมกอดสหายไว้แน่น ข้าจะพยายามกลับมา เจ้าต้องกลับมา จงจือเหยียนได้แต่ยืนนิ่งดูทั้งสองคนจากไป เป็นอีกครั้งที่เขาทำได้เพียงแค่ยืนมอง ลู่ชิงและหมิงอี้ออกเดินทาง และสถานที่ที่จะไปนั่นคือหุบเขาไท่ไปที่ตั้งของสำนักมังกรคราม และตำหนักดาราผกผันที่ที่พวกเขาเคยพำนักอยู่ ที่เจ้าบอกว่าต้องการข้า เจ้าหมายถึงสิ่งใด ตอนนี้ลู่ชิงกำลังนั่งโดยมีหมิงอี้ซบกอดที่ตักไม่ยอมปล่อย คือข้าหมายถึง เจ้าไม่ได้หมายถึงแก่นพลังวิญญาณของข้างั้นหรือ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น แล้วเจ้าหมายถึงอะไร ข้าหมายถึงข้าต้องการท่าน ข้าไม่เข้าใจ ข้าหมายถึงที่เขาทำกันในตำราวังวสันต์ ลู่ชิงได้ยินแบบนั้น ก็เข้าใจในทันทีเขินอายจนหน้าแดงเมื่อรู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าต้องการ คิดไปแล้วก็อยากขำแต่ก็ขำไม่ออก กลายเป็นเขาที่คิดมาก และทำให้เรื่องยุ่งยากตั้งแต่ต้น แต่ถ้าไม่ตัดสินใจทำแบบนั้นเขาก็คงไม่รู้ความจริงทั้งหมดหมิงอี้ เจ้ารักใครมากกว่ากัน ระหว่างหลงลู่ชิงกับไปลู่ชิง หากข้าบอกว่าข้ารักทั้งสอง ท่านจะมองว่าข้าเห็นแก่ตัวหรือไม่ ข้ารักท่านอาจารย์มาเนิ่นนานแล้ว กับไปลู่ชิงข้าก็ไม่อาจปล่อยมือไปได้เช่นกัน ต่อจากนี้เจ้าก็ต้องรักข้าให้มากกว่าเดิม แล้วท่านอาจารย์ รักข้าหรือไม่ ลู่ชิงเชยใบหน้าของหมิงอี้ขึ้น สายตาของหมิงอี้เปลี่ยนไป เขาหมายถึงมันดูเปล่งประกายเหมือนตอนที่ยังไม่มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้น จากนั้นก็ประทับมอบจุมพิสัญญา ไว้ข้ากลับคืนร่างแล้วข้าจะบอก ข้ายอมทุกอย่างแล้ว แต่แล้วลู่ชิงก็นึกอะไรได้บางอย่าง จึงใช้มือดึงที่ใบหน้าของหมิงอี้ ข้าเจ็บนะ ข้าแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างเท่านั้น ลู่ชิงตอบก่อนและประทับจูบตรงจุดที่เขาใช้มือดึงเพื่อทดสอบว่าหมิงอี้คนนี้คือหมิงอี้จริงๆ ไม่ใช่ใครมาสวมหน้ากากหนังมนุษย์ปลอมตัวมาหมิงอี้สวมกอดไว้แน่นราวกับไม่อยากจากสิ่งนี้ไปอีกแล้ว ทั้งคู่เดินทางมาถึงส่วนลึกของภูเขา แต่ก็นับว่าอยู่ไม่ไกลจากตำหนักดาราผกผันมากนัก ลู่ชิงนึกเจ็บใจ ครั้งหนึ่ง เขาเคยเข้าใกล้ร่างจริงของตัวเองแต่กลับไม่รู้ตัวบ้างเลย ข้าแบ่งพลังของตัวเองเพื่อเก็บรักษาร่างให้คงอยู่เหมือนเดิม ข้าดูเป็นคนน่ารังเกียจหรือไม่ ที่ยังเก็บร่างของท่านเอาไว้ เจ้าทำถูกแล้ว เบื้องหน้าของลู่ชิงตอนนี้คือร่างของตัวเองเมื่อสิบกว่าปีก่อน ทุกอย่างดูเหมือนเดิมราวกับถูกแช่แข็งเอาไว้ ลู่ชิงยื่นมือออกไปสัมผัสร่างกายตัวเอง มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทันที พลังปราณในตัวของเขาค่อยๆส่งผ่านไปยังอีกร่าง มันไม่ได้เย็นสบายอย่างที่คิด แต่มันเจ็บปวดเหมือนถูกล้อกระดูก หมิงอี้ถูกห้ามเอาไว้ไม่ให้เข้ามาขัด แม้จะเห็นสีหน้าอันเจ็บปวด จู่ๆก็มีกลุ่มควันสีดำจำนวนมากพุ่งเข้าจู่โจม หมิงอี้ชักดาบออกมาต่อสู้ ปีศาจเหล่านี้คงรับรู้ได้ถึงพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ จึงได้บุกเข้ามาเพื่อแย่งชิง หมิงอี้หันไปมองลู่ชิงที่ยังอยู่ในท่าเดิม มวลพลังมหาศาลกำลังวนเวียนเชื่อมกัน และในทันใดนั้นแก่นพลังวิญญาณก็หลุดจากร่างหุ่นเชิดเข้าสู่ร่างจริง มีแสงสว่างเกิดขึ้นทันที คนที่เคยนอนหลับสงบค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ส่วนร่างหุ่นเชิดกระเด็นกระดอนออกไปไกล ท่านอาจารย์ มิงอี้ ท่านกลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้ว มิงอี้สวมกอดอย่างดีใจ จากนั้นก็มอบจุมพิตที่เขารอคอย แต่ภาพทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ในสายตาของหุ่นเชิดที่นอนแน่นิ่ง และยังมีวิญญาณของหลงลู่ชิงอยู่ พลังทั้งหมดถูกถ่ายทอดไปยังร่างเดิมแล้ว และทันทีที่แก่นพลังวิญญาณหลุดออกจากร่างหุ่นเชิดนี้ เขาก็ถูกผลักด้วยพลังมืดบางอย่าง ลู่ชิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้เพียงแค่ว่าร่างจริงและพลังทั้งหมดถูกยึดไปแล้ว ด้วยน้ำมือปีศาจ ตอนนี้เขาได้แต่นั่งมองหมิงอี้กอดจูบกับร่างของตัวเองที่ไม่ใช่ตัวเอง ทั้งสองคนจากไปอย่างรวดเร็ว ลู่ชิงพยายามที่จะขยับตัวแต่หุ่นเชิดนี้ใกล้หมดสภาพ ใช้งานต่อแทบจะไม่ได้แล้ว แต่ละก้าวที่เดินล้วนเจ็บปวด ลู่ชิงแบกร่างลงจากภูเขาจนมาถึงตำหนักแต่ก็ไม่พบใคร เขาไม่พบหมิงอี้และร่างของเขา ลู่ชิงนั่งลงที่ชายระเบียง เฝ้ามองหิมะตก แล้วรอคอยความตายอันเยือกเย็น เรื่องความตายต่อให้เจอเป็นพันครั้งก็ไม่มีทางคุ้นชินได้หรอก ภายนอกที่ดูเข้มแข็งเป็นเพียงแค่การแสร้งว่าไม่เป็นอะไรก็เท่านั้น ลู่ชิง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ดวงตาที่ปิดลงแล้วของลู่ชิงเปิดขึ้นอีกครั้ง ตามเสียงเรียกชายชราตรงหน้ามีสีหน้าวิตก และเขาได้แต่ยิ้มตอบรับก่อนที่จะหมดสติไป ลู่ชิงตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่บนรถม้าคันหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามคือชายมีอายุผู้เป็นเจ้าสำนักมังกรคราม เหยาฉือ เสียงแหบแห้งเรียกชื่อ เจ้าฟื้นจนได้ เจ้าคือหลงลู่ชิงใช่หรือไม่ ข้าคือหลงลู่ชิง ข้าคิดไว้แล้ว อย่างไรก็ต้องเป็นเจ้า ไม่มีทางที่ข้าจะมองผิดไป แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เรากำลังจะไปเมืองหลวง ไปทำไม ฮ่องเต้องค์ก่อนสวรรคตแล้ว จะมีการแต่งตั้งฮ่องเต้คนใหม่ แล้วหมิงอี้ล่ะ หมิงอี้อยู่ที่ใด ข้าได้ข่าวว่าเขารุดหน้าไปก่อนแล้ว พาข้าไปหาเขา เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไว้ข้าจะบอกอีกครั้ง แต่ตอนนี้ข้าคงต้องไปพบหมิงอี้ให้ได้ ลู่ชิงตอบและหลับตาลง เขาอ่อนแรงมากซะจนไม่อยากลืมตาสภาพเหมือนคนป่วยใกล้ตาย ในเมืองต้าป๋ออันเป็นที่ตั้งของวังหลวง มีคนมากมายกำลังวุ่นจัดงานเฉลิมฉลองแต่งตั้งผู้ปกครองคนใหม่ ฮ่องเต้แคว้นฉู่สวรรคตด้วยอาการประชวร และยังสูญเสียฮองเฮาที่ตรอมใจตายตามกัน ฮ่องเต้องค์ใหม่คือองค์ชายที่เกิดจากพระสนมหวงกุ้ยเฟย ผู้ที่มีอายุเพียง สิบสาม ชันษา พิธีการแต่งตั้งจัดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฮ่องเต้องค์ใหม่อายุยังน้อย จึงแต่งตั้งให้อดีตหวงกุ้ยเฟยที่ตอนนี้กลายเป็นไทเฮาว่าราชการปกครองแทน หญิงสาวแสนสวยสวมชุดหงส์สีทองเข้ารับตำแหน่งด้วยสีหน้าที่ยินดี ลู่ชิงลาจากเจ้าสำนักมังกรครามออกตามหาหมิงอี้และร่างของเขา วังหลวงกว้างใหญ่แต่สุดท้ายลู่ชิงก็ตามหาจนเจอ เพราะเขารับรู้และสัมผัสได้ถึงพลังของเขา คงมีสายใยอะไรบางอย่างที่ยังเชื่อมกับวิญญาณนี้อยู่ ลู่ชิงแอบซ่อนปะปนในคนหมู่มาก ที่เข้ามาเป็นสักขีพยานในการมอบฉายาราชันยุทธให้กับผู้ชนะอย่างหมิงอี้ ที่ตอนนี้คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าฮ่องเต้น้อย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สี่สิบสาม นะครับ โอ้โห อุตส่าห์เจอแล้วยังไม่ได้ร่างคืนอีกเหรอ ไอ้ปีศาจ เอาหม้อดินเผามา จับมันลงหม้อ ปีศาจไม่ใช่ผีปอบ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผู้นักเขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้นักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด